เทียบคู่นางเอกช่อง3 7ใครดังกว่าก่อนถูกถามเป็นใครไม่รู้จักหลังจากปิดตำนานเจ้าแม่เจ็ดสีช่องหลากสีปลดคุณแดงแล้วซึ่งหากย้อนกลับไปตอนนั้นโดยหลังจากที่คำสั่งดังกล่าวเผยแพร่เป็นข่าวออกมาผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังคุณแดงปรากฏว่าเจ้าตัวยังคงเก็บตัวเงียบไม่ยอมออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดขณะที่แหล่งข่าวคนใกล้ชิดเผยว่าที่ผ่านมาทางผู้บริหารคนสำคัญไม่เคยรับทราบเรื่องนี้ล่วงหน้ามาก่อนและคาดว่าน่าจะตกใจกับเรื่องดังกล่าวพอสมควรนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าการไม่ต่อสัญญาในครั้งนี้น่าจะมีผลทำให้บุคลากรในสายงานต่างๆที่มีความผูกพันกับทางด้านเจ้าแม่หลากสีนั้นพิจารณาลาออกตามไปเป็นจำนวนพอสมควรทีเดียวสำหรับคุณแดงสุรางค์เปรมปรีนั้นได้เข้าทำงานในช่องหลากสีตั้งแต่ปี 2524 เริ่มตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายหนึ่งจากนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2537 ขึ้นเป็นกรรมการรองผู้จัดการบ.อีกตำแหน่งหนึ่งก่อนจะก้าวขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการบ.แทนนายชาติเชื้อในปี 2541 ซึ่งงานนี้มีแฟนๆละครทีวีได้ตั้งกระทู้ว่าทำไมช่องหลากสีไม่ค่อยมีดาราระดับซุปตาเป็นที่รู้จักในวงกว้างอยู่ในกระแสมีแฟนคลับเหนียวแน่นโดยเฉพาะดาราชายยกเว้นอั้ม พัชราภาไว้คนหนึ่งดาราคนอื่นๆโดยเฉพาะดาราชายทำไมไม่มีดาราระดับแม่เหล็ก popular แบบดาราช่องน้อยสีโดยเฉพาะงานอีเวนต์พรีเซนเตอร์ดูแฟชั่นเดินพรมแดงเมืองนอกมักเป็นดาราจากช่องหลากสีพอหมดสัญญาดารามักจะย้ายช่องหรือเป็นอิสระไม่ต่อสัญญาเพราะอะไรคะทั้งที่ละครช่อง7ก็เรตติ้งดีมีคุณภาพแทบทุกเรื่องแต่โดยรวมภาพลักษณ์ของดาราในสังกัดช่องหลากสีดูไม่ค่อยมีความหลากหลายโดยได้มีหลายๆคนเข้ามาตอบว่าสมัยคุณแดงปั้นตาถึงนางเอกปังจริงหลายคนสวยพิมพ์นิยมและเข้าใจดันด้วยแต่ในส่วนพระเอกปั้นน้อยไปหน้าตาแนวๆเดียวกันพอผู้บริหารใหม่มาก็ผลักดันดาราสายฝีมือแต่อาจจะไม่สวยพิมพ์นิยมเท่าไหร่ดาราช่องหลากสีที่ดังจริงๆก็มีแต่ดาราเก่าตั้งแต่ยุคคุณแดงคือรุ่น30บวกไปถึง40แล้วส่วนถ้ารุ่นอ่อนกว่านั้นคือสู้ช่องน้อยสีไม่ได้จะพอมีก็แค่มินกับใหม่ดาวิกาแต่ใหม่ก็ย้ายหนีออกไปแล้วอีกทั้งก็มีคนตั้งกระทู้อีกว่ามุกดานารินรักษ์กับณิชา ณัฐฐนิชาคิดว่าใครดังในวงกว้างมากกว่างานนี้มีแฟนๆเข้ามาตอบกันอย่างมากมายใครคือมุกดาถ้าในเมืองน่าจะณิชาถ้านอกเมืองน่าจะมุกดาระดับเดียวกันทั้งคู่ใกล้เคียงกันถ้าไม่เล่นพันทิปก็ไม่รู้จักมอดออะใครคือณิชามุกดาคือใครอะณิชาค่ะเสน่ห์นางงิ้วปังมากข่าวโตโน่ปังมากณิชาค่ะคนรู้จักจากข่าวโตโน่เป็นต้น